สวัสดีคุณสายป่านค่ะหรือป่านสีนะคะจากเพจ sp saypan ค่ะ วันนี้นะมันก็จะมาเมาท์มอยนะคะ แล้วก็รีวิวนะเกี่ยวกับตัวนี้ นะคะก็คือจะเป็นฟีเจอร์นะคะหรือว่าแฟซ่านะคะที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าคือแบบมันเกิดมาก็เห็นแชมพูยี่ห้อนี้แล้วนะคะ แล้วก็คือแม่ก็เคยใช้นะคะ แล้วก็รุ่นย่ารุ่นยายอะไรเงี้ยก็คือก็เคยใช้แฟซ่านะคะ ซึ่งแบบว่าหลังๆมาเนี่ยคือเขาพัฒนาแบบดีงามมากนะคะ ล่าสุดเนี่ยป่านได้ตัวนี้นะนะคะเป็นแฟซ่า Nature Clean and Clear นะคะ ก็คือจะเป็น Japan Technology นะคะ เป็นแชมพูสูตรผมตรงไม่ลีบแบนนะคะ ก็คือแบบตัวนี้จะเป็นกลิ่นซากุระนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาหนักหน่วงมากนะคะว่าไม่ทำให้ผมมันนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผมลีบแบนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยชะลอความมันบนหนังศีรษะของเรานะคะ ได้ประมาณสองวันนะคะ คือแบบปั่นใช้มานะคะ วันนี้นะคะสระผมเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ก็คือจะดูนะคะ คือแบบวันนี้ไม่ได้ใช้ไดร์แชมพูหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะคะ ก็คือจะเห็นว่าผมป่านเนี่ยคนผมป่านนะคะ ก็คือจะไม่ค่อยมันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ผมเนี่ยมี volume นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยค่ะ คือแบบ ไม่รีบแบนนะคะ คือแล้วป่านก็ม้วนผมได้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวที่เวลาเราม้วนผมเนี่ยมันอยู่ทนนะคะ มากกว่าการใช้แชมพูยี่ห้ออื่นนะคะ และยิ่งไปกว่านี้นะคะ วันนี้นะคะป่านจะมีการพูดถึงสามข้อผิดๆนะคะ ที่เกี่ยวกับแฟซ่าที่เราแบบว่าคิดกันตั้งแต่เด็ก คิดเองเอาเองอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อแรกเนี่ยคือแฟซ่าเนี่ยเป็น ผลิตโดยบริษัท คาโอ Industrial ประเทศไทยนะคะ แล้วก็บริษัท คาโอ เนี่ยเป็นของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวด้านหน้าเขาอีกนะคะ เขาก็จะเขียนว่าเป็น Japan Technology นะคะ ซึ่งเป็นของบริษัท คาโอ นะคะ แล้วก็เขาใช้เทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะคะ ข้อที่สองนะคะ ความเชื่อที่ผิดๆก็คือแฟซ่าเป็นรุ่นเก่าไม่มีอะไรใหม่ ไม่จริงนะคะ ดิฉันเนี่ยเกิดมาเนี่ยดิฉันก็เจอนางนะคะ แล้วนางก็เปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็คือจะเป็น Japan Technology แล้วนะคะ แล้วก็คือเขาก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่แบบควบคุมความมัน คือสำหรับแบบว่าคนที่แบบผมมันง่ายศีรษะมันง่ายเนี่ยตัวนี้เด็ดดวงเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ ตัวแฟซ่าตัวนี้นะคะ ก็คือจะใช้ดีเกินราคานะคะ ตัวนี้เป็น product ถูกและดี คือแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจำได้เลยนะคะ คือ ออกโฆษณาหรือว่าแม่เนี่ยไปซื้อมาเวลาเวลาเดินทางเนี่ยนะคะ แฟซ่าขวดละสิบบาทอะไรอย่างนี้นะคะ คือเราเราก็จะจำภาพลักษณ์ที่แบบว่าเป็นของถูกและดีนะคะ แล้วก็ใช้ดีนะคะ จนมาถึงรุ่นป่านเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะมันก็จะมีตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นทดสอบความมันนี่เดี๋ยวมันจะแกะออกมานะคะ จากถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งตัวแผ่นทดสอบความมันเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวบอกนะคะว่าผมป่านเนี่ยที่สระไปสองวันด้วยแฟซ่าแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ผมป่านจะมันหรือเปล่านะคะ บอกว่าให้แกะตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาค้างไว้ที่บนศีรษะประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็จะได้รู้กันนะคะว่าตัว แฟซ่าตัวนี้นะคะทำให้ผมป่านเนี่ยนะคะที่ไม่ได้สระสองวันนี้นะคะนะคะ จะมีความมันหรือเปล่าเดี๋ยวมันแปะเอาไว้นะคะ สามสิบ วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกัน ไหมคะ ดูสิคะแทบไม่มีความมันเลยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีหลาย ๆ จุดนะคะ ก็คือจะเห็นว่าศีรษะเนี่ยมีความมันนะคะ แต่คือของปานเนี่ยนะคะเห็นเป็นแค่จุด ๆ เล็ก ๆ จุดๆๆๆๆอย่างนี้ แค่นี้เองนะคะ ก็คือแบบว่ารู้สึกว่าผมเนี่ยโคนผมเนี่ยไม่มันเลยดีงามมากเลยนะคะ ถือว่าเป็น product ที่ควบคุมความมันนะคะบนหนังศีรษะได้ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ทำให้ผมลีบแบนนะคะ คือแบบไม่ต้องสระทุกวันนะคะ คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ผมยาวมากนะคะ คุณคือแบบว่าถ้าเราสระทุกวันเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีความยุ่งยากนะคะ ในการเซ็ตผมใหม่นะคะ แล้วก็มีความยุ่งยากในการม้วนผมนะคะ มีความมีความยุ่งยากที่ทำให้ผมแห้งนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าได้แชมพูที่ควบคุมความมันนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็น product ที่ถูกและดีนะคะปันก็แนะนำค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับปั่นใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ปั่นไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ